สนับสนุนโดยสารแดง บีเฮิร์บ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ GoodTravel เที่ยวไหนดีค่ะ นี่ คือจะบอกว่ารายการนี้เราก็ยังอยู่กับเทปพิเศษเหมือนเดิมนะคะ ด้วยเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะบอกว่าเรามีพิธีกรถึงสองท่านด้วยกันนะคะ ก็คือแนะนำตัวเลยค่ะอ่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิวาพัฒน์เบญจเตพัฒน์ชื่อเล่นน้องแพรไหมค่ะ
อืม
สวัสดีครับอ่าแอลนะครับนายธนันชนทองเล็กครับผม
อืม อ่าอายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบเอ็ดค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบห้าปีครับผม
โอ้โอเค น้องรวมกันและอายุเยอะกว่านี่ก็โอเคเข้าใจอยู่ <laughs> พอได้อยู่พอได้อยู่ <laughs> เทปผ่านผ่านมานี่คืออืมไม่ถึงบ้าง <laughs> อะไรบ้าง <laughs> อ่ะมาพี่อยากรู้ว่าหนูเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ่าแล้วน้องแอลล่ะ
เป็นคนโคราชครับผม
อ่าโคราชจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่อ่ะแต่ก่อนที่จะไปเรื่องเกี่ยวกับจังหวัดพี่อยากรู้นิดนึงว่าเราเคยถ่ายรายการ GoodTravel ไหมอืมเคยไหม
เคยค่ะ
เคยครับผม
เคยไหม อ่าเราถ่ายกี่เทปและมีอะไรบ้าง
ประมาณสามเทปแล้วค่ะก็
อ่านี่
จะมีไปสวนสยามค่ะ
อ่าสวนสยามค่ะ
แล้วก็ไปตักบาตรบนหลังช้างค่ะ ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมค่ะ
โอ
แล้วก็เทปที่สามก็จะเป็นไปที่เขาพนมรุ้งค่ะ
้ อ่าใช่แล้วค่ะอ่ะแล้วทางแอลล่ะคะ
อ่าผมของผมถ่ายมาสองเทคนะครับผมก็จะมีเทปที่ไปอ่าวัดศรีมาลัยทรงธรรมครับผม
อืม
ที่โคราชครับผมแล้วก็ไปกับน้องครับอ่าสวนสยาม
อืม อ่าคือไปสนุกไหมอยากรู้ feel ว่าแบบว่าตอนที่เราไปถ่ายด้วยกันเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกครับผมแล้วได้เล่นเครื่องเล่นต่างๆที่สวนสยามใช่ไหมสนุกไหม
อ่า
สนุก
อืม
อืมมีถ้าสมมติว่าแบบพี่ไม่เคยไปเลยพี่ไม่เคยไปสวนสยามอันนี้ก็เรื่องจริงค่ะไม่เคยไปสวนสยามอยากรู้ว่าแบบอ่ะไหนอธิบายพี่ฟังซิมันเป็นยังไงมันเป็นสถานที่แบบไหน
อ่ามันเป็นสถานที่มีเครื่องเล่นครับผม
อ่า
อ่าก็จะมีพวกเครื่องเล่นแบบพวกรถไฟเหาะพวกไวกิ้งอะไรแบบนี้ครับผม
อืม อ่าแล้วเราเราชอบเครื่องเล่นไหนกันที่สุดถ้าจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรขอบอกว่าอธิบายว่าเอ้ยมันเล่นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นชอบที่ไหน
ส่วนตัวผมชอบรถไฟเหาะครับผม
อ่ารถไฟเหาะแล้วหนูล่ะ
ครับผม
ชอบ ม้าหมุนค่ะ
<laughs> น้องน่ารักอะทุกคน <laughs> คือจะบอกแบบนี้ว่าน้องๆอะคือทำงานมาใช่ไหมก่อนหน้านี้คือไปถ่ายแบบกันมาแล้วก็มากลับมาที่นี่ก็คือรีบมาเพื่อถ่ายรายการของเรากันเลยก็คือขอบคุณมากๆนะคะเอาแวะบอกนิดนึงนะคะทุกคนอาจจะตกใจว่าแบบอุ้ยน้องหน้าเต็มกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือน้องไปถ่ายรายการมาแล้วสวยมากเอออ่าอ่ะแวะกลับมากลับมากันที่ตรงนี้พี่อยากจะบอกพี่อยากจะถามว่าแล้วไอรายการที่หนูไป
ครับ อืม
อ่ะตาเมือนทมก่อนละกันอ่ะทีละคนนะทีละคนตาเมือนทมคือเราไปที่ไหนมาบ้างอ่ะเทปนั้นเราไปไหนมาบ้าง
ครับผม
ไปตักบาตรบนหลังช้างค่ะ
อ่าคือซึ่งมันจะมีที่เดียวในโลกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศคนเยอะไหม
คนเยอะมากๆเลยค่ะ
อืมแล้ว ร้อนไหมแล้วถ้าสมมติว่าพี่จะไปเนี่ยพี่ต้องไปกี่โมงแล้วแล้วมันมีวันเดียวหรือเปล่าหรือว่ายังไงต่อปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีน่าจะประมาณสองวันค่ะ
อ่า
ก็พี่สามารถไปได้ตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ ถึงประมาณสิบโมงค่ะ
อืมโอเคใครอยากไปรอติดตามปีหน้านะเพราะว่าเราเพิ่งไปถ่ายเทปนี้กันมาใช่ไหมอ่าโอเคแล้วเราไปไหนกันต่อคะ
ไป วัดบุรพารามค่ะ
อ่าวัดบุรพารามก็คือไปถวายของให้กับเจ้าอาวาสใช่ไหมคะโอเคอันนี้คือเราไปด้วยนะคะแพรไปด้วยแพรก็เลยดูรู้นิดนึง <laughs> ไปเป็นอ่าช่วยน้องๆดูแลน้องๆหยิบน้ำหยิบข้าวอะไรอย่างนี้อ่ะโอเค แล้วเราไปที่ไหนกันต่อ
ไปปราสาทตาเมือนธมค่ะ
อืมปราสาทตาเมือนธมคือตอนนี้กำลังเป็นข้อพิพาทกันเลยเนาะคือมีการปะทะกันเล็กน้อยระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะจะบอกว่าเราไปกันก่อนที่จะมีข่าวออกมาว่าทหารไทยโดนกับระเบิดนู่นนี่นั่นเนี่ยแค่สิบวันนะคะทุกคน <laughs> ใช่ไหม <laughs> ถ้าสมมติว่าเนี่ยพี่นั่งคิดอยู่ว่าแบบว่าถ้าสมมติว่าวันนั้นเราไปแล้วแบบมันมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาจะทำยังไง <laughs> แล้วเราล่ะเราไปแล้วเราได้เราแบบไปเจออะไรบ้างอืม
ก็ไปเจอคนท่องเที่ยวค่ะ
อ่า
แล้วก็เจอทหารค่ะ
อ่าพี่พี่ทหารใจดีไหม
ใจดีมากๆค่ะ แล้วก็เอาขนมไปให้พี่ๆทหารด้วยค่ะ
อืม อ่าก็คือเป็นเหมือนแบบว่าสถานที่ที่มันจะมีสามที่เนาะแต่ว่าตาเมือนธมเนี่ยใหญ่ที่สุดนะคะใครที่อยากไปก็ลองไปดูมีตาเมือนธมตาเมือนโต๊ดแล้วก็ตาเมือนนะคะใครที่อยากไปก็ลองไปดูคือจะบอกว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นข้อพิพาทอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของข่าวไปเราไปกันต่อดีกว่าแล้วเราไปที่ไหนมาต่ออีกอืม
ไปเขาพนมรุ้งค่ะ
เขาพนมรุ้ง เป็นยังไงไหนลองเล่าบรรยากาศสิคนเยอะไหมบรรยากาศเป็นยังไงอากาศร้อนนะเปล่าพื้นที่ใหญ่ไหมอ่ะ
ก็คนเยอะ เยอะ เยอะมากค่ะ
อ่ะโอเคอืม
แล้วก็ จะมีบันไดเยอะๆค่ะ ก็ขึ้นเหนื่อยอยู่ค่ะ
<laughs> ไม่ไงคือเทปนั้นอ่ะเราถ่ายด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วพี่ก็แบบว่าอุ้ยมันเป็นสถานที่ที่ อ่ามันจะมีช่วงเป็นบางช่วงนะคะทุกคนที่เราก็ต้องศึกษาก่อนลองดูหน้าเพจของเขาว่าแบบว่ามันเป็นยังไงนะคะคือที่นี่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่าสถาปนิกสมัยก่อนคือเขาฉลาดมากไม่รู้ว่าเขาไปคิดได้ยังไงก็คือแบบแสงพระอาทิตย์อะค่ะถ้าสมมติว่าแบบมันตกอ่ะมันจะผ่านรูช่องประตูปราสาทแล้วมันก็จะทะลุมาคือเป็นลำแสงเลยทุกคนใครที่อยากไปคือไปให้ตรงช่วงมันจะสวยมากแต่ตอนที่เราไปเนี่ยเราไปไม่ตรงช่วงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยแบบว่ามันอาจจะไม่ได้มีแสงแบบนั้นแต่ว่าคือสวยเหมือนกันสวยมากๆแล้วก็อากาศดีด้วยนะคะเออมีอะไรอยากแนะนำไหมสมมุติว่าแบบว่าจะชวนพี่แอลไปเนี่ยหนูอยากแบบว่าพาเขาไปที่ไหนระหว่างตาเมือนธมกับอ่าอะไรนะ <laughs> เมื่อกี้นี้อะไรนะ
ตักบาตรบนหลังช้างค่ะ
ใช่อ่าหนูอยากพาพี่แอลไปที่ไหนคะ
อยากให้พี่แอลไปที่ตักบาตรบนหลังช้างค่ะ
อ่าต้องพาไปปีหน้าแล้วนะอื
อืม น้องไปกับน้องแล้ว
ม <laughs> อ่ะโอเคแล้วพี่แอลล่ะคะพี่แอลไปถ่ายมาสองเทปพูดถึงเรื่องสวนสยามไปแล้วอีกที่หนึ่งเป็นยังไง
อ่าวัดสิมาลัยทรงธรรม
อืม
ครับผมก็จะเป็นวัดที่อ่าแปลกแปลกจากวัดอื่นไปหน่อยครับผมก็จะเป็นอ่าศิลปะบนกำแพงครับผมก็แปลกกว่าที่อื่นครับผมเขาจะเขียนเรื่องต่างๆอ่าเขาจะเขียนเรื่องต่างๆที่เป็นแบบกระแสอยู่บนกำแพงวัดครับผมอย่างเช่นอ่าโควิดอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือเหมือนแบบว่าเขาก็จะ
อ่า
paint
อืม
ตามผนังวัดเลยใช่ไหม
ครับผม
อืมแล้วมีที่ไหนอีกไหมเราไปที่เดียวเลยเหรอหรือว่า
ใช่ครับผมไป
อ๋อ แล้วมีเทปนั้นมีใครไปถ่ายบ้าง
อ่ามีผมกับเอยครับผม
อ่าโอเคแล้วสนุกไหมบรรยากาศเป็นยังไงคนเยอะปะ
อ๋อผมไปช่วงเช้าคนคนน้อยครับผมวันนั้นวันหยุดด้วย
อืม อ่าโอเคอยากให้ทุกคนทั้งสองคนเนี่ยเลือกซิว่าแบบเอ้ยที่ไปถ่ายๆมาเนี่ยชอบเทปไหนที่สุดอ่ะน้องแพรไหมก่อน
อืม
สวนสยามค่ะ
อ่าสวนสยามเนี่ย
อืมเหมือนกันกับน้องชอบสวนสยาม
<laughs> ตอนนั้นไปถ่ายกันกี่คนคะ
โอ้เยอะครับผมแต่ผมจำไม่ได้
อ๋อคือจะบอกว่าเป็นเทปที่แพรคือเข้ามาไม่ทันนะคะเรามาเรามาช้าไปนิดนึงแต่ว่าน้องๆเนี่ยเขาไปถ่ายแล้วแบบเป็นเรื่องแบบโอ้โหทุกคนแบบพูดถึงกันเยอะมากว่าแบบว่าเออมันสนุกมันจอยอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าอยากรู้ว่าแบบว่า มันไปกันแบบทั้งวันเลยไหมแบบเที่ยวกันจนเหนื่อยเลยไหม
ทั้งวันเลยครับผม
อืมโอเคแล้วอยากรู้ว่าพี่แอลล่ะถ้าสมมติว่าพี่แอลจะพาน้องแพรใหม่ไปเที่ยวเนี่ยอยากพาไปที่ไหนอืม
อ่าน่าจะไปที่บ้านผมนะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อ่ามันเป็นยังไงเคยไปหรือเปล่า
อืม เคยไปครับผม
อืม
ก็มันเป็นอุทยานนะผมก็มีสถานที่อ่าถ่ายรูปด้วยครับ
อืมอุทยานเขาใหญ่อ๋อพี่เคยไปคือจะบอกว่าแพรอะเคยไปเขาใหญ่ตอนนั้นไปกับเพื่อนแล้วแบบว่าเหมือนแบบว่าไปแพ้อะไรสักอย่างไม่รู้อะแล้วผื่นขึ้นเต็มคอเลยทุกคน
อ้าว
<laughs> คือไม่รู้เราไม่รู้ว่าเราไปแพ้อะไรมาแล้วเราก็แบบว่าเป็นทริปที่อยากกลับไปซ้ำอีกเพราะว่าเราไม่เคยเหมือนเราไม่ได้เที่ยวพอเราผื่นขึ้นเราก็กินยาแก้แพ้ไงทุกคนแล้วก็หลับไม่รู้เรื่อง
อืม
<laughs> เออแล้วพี่อยากรู้อยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเราอ่ะจะทำรายการนอกจากรายการ GoodTravel อยากทำรายการไหนอย่างเช่นไปกินไปออกกำลังกายไปเที่ยวอ่ะเที่ยวก็คือรายการนี้แหละและเล่นเกมอยู่ในสตูกับรายการแบบว่าปรึกษาปัญหาคุณหมอหรือว่าเป็นแบบว่า topic ต่างๆเรื่องฟงเรื่องแฟนมีไหมอยากทำรายการเกี่ยวกับอะไรบ้างอืม
อยากทำรายการเกมมากนะครับผม
ไอ้
รีแลกซ์ดี
<laughs> เล่นเกมอะไรคะ
ก็เล่น อาร์ วี ครับผม
อ่า อาร์ โอ วี โอ้ต้องพาขึ้นแรงแล้วมั้ง <laughs> อ่ะแล้วหนูล่ะคะ
ก็การกินค่ะ
อ่าแสดงว่าน้องเป็นคนชอบกินหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ชอบกินอะไรคะอยากรู้
กินได้ทุกอย่างเลยค่ะ ยกเว้นผักค่ะ
โอ้ย
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ว่าเบรกหน้าเนี่ยเราจะพาทุกๆคนเลยนะคะไปดูว่าแต่ละจังหวัดซึ่งน้องแพรไหมเนี่ยอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างและน้องแอลจะพาเราไปเที่ยวที่จังหวัดโคราชเนี่ยมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะพักสักครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนโดยสารแดง บีเฮิร์บ
ค่ะกลับมาสู่เบรกที่สองของเรากันแล้วนะคะเป็นเบรกสุดท้ายแล้วแต่ว่าก่อนอื่นขอรู้หน่อยว่าน้องๆอยู่จังหวัดสุรินทร์และนครราชสีมานะคะเมื่อกี้นี้พูดโคราชไปเพราะว่านึกคำไม่ถูก
ครับผม
<laughs> ปกติเรียกโคราชโคราชโคราช
ครับผม
<laughs> โอเคคืออยากรู้เอาอย่างแรกเลยรายการเราเป็นรายการ GoodTravel เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าที่เที่ยวที่จะแนะนำของแต่ละจังหวัดเราเนี่ยคือที่ไหนบ้างเอาน้องแอลก่อนก็ได้
ก็ที่เที่ยวนะครับก็อยากพาทุกคนไปกราบไหว้ท้าว อนุสาวรีย์ครับผมอ่าท้าวสุรนารีครับผม
อื มโอเคมันเป็นยังไงไหนลองอธิบายซิพี่ไม่เคยไป
ก็เป็นอ่าเรียกสั้นๆว่าลานย่าโมครับผมอยากพาทุกคนไปกราบไหว้ครับผม
อ่า โอเคแล้วบรรยากาศมันเป็นยังไงคือแบบว่ามันเป็นอนุสาวรีย์อยู่กลางเมืองหรืออยู่นอกเมืองโคราชเลย
อยู่ใจกลางเมืองโคราชเลยครับผม
อืมโอเคแล้วเราล่ะ หึ
ก็
จังหวัดสุรินทร์
อยาก พาไปวัดบุรพารามค่ะ
อ๋อวัดบุรพารามเป็นยังไงคะ
ก็ เหมือนเป็นวัดถวายพวกดอกไม้ธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแต่ว่ามันเป็นวัดใหญ่ใช่ไหมวัดสวยไหม
สวยมากค่ะ
อ่าโอเค แล้วพี่อยากรู้ว่าแบบว่าอ่ะสมมุติว่าพี่ เป็นแบบว่าเด็กคนหนึ่ง ที่ไม่เคยไปเที่ยวเลยจังหวัดโคราชไม่เคยไปเลยจังหวัดสุรินทร์
อืม
หนึ่งที่ที่จะแนะนำยกเว้นไอ้ไอ้ที่ที่เราพูดมาเนี่ย
อืม
เป็นที่ไหนคะอืมขออีกสักที่หนึ่ง
อะไรครับเนี่ย
เป็นที่ท่องเที่ยวก็ได้เป็นคาเฟงคาเฟ่หรือแบบว่าเป็นน้ำตกเป็นทะเลเป็นภูเขาอยากพาพี่ไปที่ไหนอืม
อยากพาไปที่ หมู่บ้านช้างค่ะ
อุ๊ยเป็นยังไงอ่ะ
ก็จะมีช้างเยอะๆค่ะ
อ่าแล้วก็ให้อาหารช้างอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เออฉันฉันเป็นคนชอบช้างนะคะทุกคน <laughs> คือเห็นแบบนี้แต่คือเป็นคนชอบอะไรใหญ่ๆเอ๊ะแปลกๆ
อืม
<laughs> คือเป็นคนชอบช้างแต่ว่าคือ เราไม่เคยขี่ช้างแล้วเราก็แบบมันมีขี่ช้างไหมคะ
มีค่ะ
อุ๊ยอยากไปอ่ะพาไปหน่อยนะ <laughs> โอเคแล้วจังหวัดนครราชสีมาล่ะคะอืม
อ่าส่วนบ้านผมนะครับอยากพาพี่ไปเที่ยว อ่าน้ำพุเขาใหญ่ครับผมพาพี่ไปเล่นน้ำ
อ่าแน่
อืม
อยากใส่ชุดว่ายน้ำเล่นน้ำจังเลย <laughs> แล้วบรรยากาศมันเป็นยังไงคือแบบว่าเป็นธรรมชาติเลยหรือว่าแบบว่ามันจะมีแบบว่าพื้นที่เที่ยวมีสิ่งก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง
อืม อ่าเป็นสถานที่ธรรมชาติเลยครับผม แล้วก็มีคนไปเล่นน้ำเยอะครับ
อืม อ่าโอเคโอเค พักเรื่องสถานที่มาถามเรื่องนี้กันดีกว่าพี่อยากรู้ว่า เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับอาหารประจำจังหวัดละกันอาหารประจำจังหวัดของเราเนี่ย ที่จังหวัดสุรินทร์มีอะไรคะ
มีกบยัดไส้ย่างค่ะ
ฮะหนูเคยกินไหมลูก
อืม
ไม่เคยค่ะ
<laughs> แต่ว่ามันเป็นอาหารประจำจังหวัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ <laughs> พี่เป็นคนกลัวอะไรที่มันกระโดดเข้าหาเรา <laughs> หนูกลัวไหมลูก
กลัวค่ะ
กลัวไหม <laughs> คือพี่เป็นคนไม่แบบ ค่อนข้างที่จะกลัวสัตว์เล็กๆน้อยๆแบบกบแบบแมลงจิ้งจกตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนกลัวแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นอาหารเนาะก็สามารถทานได้ก็คงเป็นอาหารประจำที่แบบว่าหลายๆคนชอบเป็นจังหวัดของสุรินทร์นั่นเองและจังหวัดนครราชสีมาล่ะคะ
ก็โอ้ถ้าพูดไปทุกคนรู้จักเลยครับผม
อะไรคะ
ผัดหมี่โคราชครับผม
อาใช่คืออธิบายรสชาติสิอธิบายรสชาติเคยกินไหม
อืม่ เคยกินนะผมก็
อืม
โอ้เป็นอาหารพื้นเมืองของเราอยู่แล้วก็อร่อยครับผม
นั่นแน่ใครที่ยังไม่เคยกินต้องไปลองนะคะคือผัดหมี่โคราชเนี่ยอร่อยมาก
อืม ครับ
ถึงแม้จะไม่เคยกินที่โคราชแต่ว่ารู้ว่ามันอร่อย
ต้องมาลองครับต้องมาลอง
<laughs> แต่ว่าถ้าอยากกินถ้าอยากกินแบบต้นตำรับเลยก็ไปลองได้นะคะที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะอ่ะแล้วเรื่องต่อไปดีกว่าพี่อยากรู้เกี่ยวกับผลไม้ประจำจังหวัดของเรามีอะไรมีไหม
เออไม่รู้ค่ะ <laughs>
<laughs> คือถ้าอย่างของพี่เนี่ยก็จะเป็นพี่อยู่กรุงเทพเนาะก็จะเป็นบ้านพี่เลยก็อยู่บางมดค่ะอยู่นครอยู่พระรามสองเราก็จะรู้ว่าแบบว่ามันจะมีส้มบางมดซึ่งจะหวานฉ่ำเปรี้ยวนิดๆอ่าคืออร่อยเลยแหละงั้นเราข้ามจังหวัดสุรินทร์ไปพี่ถามหน่อย
อืม
จังหวัดโคราชมีไหมที่เด่นๆเลยที่เรารู้จัก
ผลไม้เหรอครับ
อืม
อ่าถ้าเป็นอำเภอของผมก็จะน้อยหน่าครับผม
อุ้ยพี่ชอบกินน้อยหน่ามาก
แต่แต่แต่ส่วนตัวผมไม่เคยกินนะครับ
อ้าว <laughs> คือน้อยหน่ามันจะเป็นเหมือนลูกแบบลูกที่แบบเหมือนคล้ายชมชมพู่แต่ใหญ่กว่าเป็นลูกกลมๆประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่ามันจะต้องแบบค่อยๆแงะเปลือกออกแล้วถึงจะกินข้างในได้แต่ว่ามันจะมีเม็ดเออมันจะหวานแบบหวานปี๊ดหวานแบบหวานตัดขา <laughs> แต่ว่าพี่ก็เป็นคนชอบกินอะไรหวานๆอยู่แล้วเป็นคนหวานเนี่ย <laughs> เอาเข้าตัวเองเฉยไม่ใช่ก็คือจะบอกแบบนี้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีผลไม้ของตัวเองนะคะก็ใครที่อยากกินพี่ฝากซื้อได้ไหม <laughs> คือฝากซื้อหน่อยเพราะว่าพี่เป็นคนชอบกินน้อยหน่ามากนะคะคือพูดทุกเทปพี่ก็ชอบทุกอันพี่เป็นคนชอบกินผลไม้ค่ะอ่ะต่อไปพี่อยากรู้เกี่ยวกับประวัติของเราบ้างดีกว่าเห็นไปทำงานมาโอ้โหถ่ายบงถ่ายแบบอยากรู้ว่าเรามีผลงานอะไรกันบ้างสองคนคะ
ค่ะก็หนูมีผลงานเอิ่มละครนะคะก็จะมีบุพเพนคราชแล้วก็บุพเพนคราชสองค่ะ
อ่ะ อ่า
แล้วก็ขุมทรัพย์บรรลือโลกค่ะแล้วก็ตอนที่สองก็จะเป็นขุมทรัพย์จันทบูรณ์ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งปิดกองไปก็จะเป็นของหลงค่ะ
อ่าของโหลงนั่นเองคือน้องก็มีผลงานเยอะมากนะคะอันนี้คือแค่ด้านละครแล้วเราล่ะอืม
อ่าผมสองคนน่าจะผลงานร่วมกันเยอะครับผมก็จะมี
อืม
ขุนทรัพย์บรรลือโลกแล้วก็ภาคสองจะเป็นขุนทรัพย์จันทบูรณ์
อืม ค่ะ
แล้วก็เพิ่งที่เพิ่งปิดกล้องไปก็คือโขงหลงครับผม
อ่าก็ใครที่อยากติดตามนะคะคือน้องๆตั้งใจกันมากคือไปถ่ายเนี่ยพี่ก็ไปด้วยนะคะก็คือไป
ว้าว
ครับ
คอยดูแลน้องๆเหมือนกันอ่ะจะบอกว่าเล่าบรรยากาศนิดนึงในกองน่ารักไหมอ่ะพี่ๆน่ารักไหมชมหน่อย <laughs> เข้าหน่อยโอเคไหมโอเคไหม
พี่ๆก็โอ้โหโอเคเลยครับผมก็ friendly ครับเป็นกันเองมาก
อืม อ่าโอเคแล้วเราล่ะ
ก็พี่ๆน่ารักมากเลยค่ะ
อืมคือจะบอกแบบนี้ว่าเราอ่ะจะเอ็นดูน้องแพรไหมมากๆทุกคน
ครับเป็นเป็นน้องเล็กสุด
ใช่แล้วก็จะโดนพี่ๆแกล้งเยอะ <laughs> คือพี่ๆในกองก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะแล้วพี่ผู้ชายเนี่ยเขาก็จะเอ็นดูน้องเยอะมากน้องก็จะโดนแบบโดนพี่ๆแกล้งโดนพี่ๆคอยโอ๋อะไรอย่างนี้นี่แต่นอกจากผลงานด้านละครเรามีผลงานด้านอื่นๆอีกใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
อืมมีอะไรอีกบ้างคะ
อ่าของผมก็ที่ไปกับแพรใหม่มาล่าสุดก็เป็นประกวดครับผม
อ่าประกวดอะไรคะ
อ่า ผมสองคนได้มีโอกาสเป็นตัวแทนประเทศไทยครับผมไปประกวดที่ประเทศมาเลเซียครับผม
อืม อืม
อ่าแล้วก็คว้าตำแหน่งส่วนตัวผมคว้าตำแหน่งอ่า The Winner King อ่า of World of Junior Tourist Ambassador สองพันยี่สิบห้าครับผม
อ่า
ส่วนหนูก็ได้รับตำแหน่ง The Winner World Junior Tourism Ambassador สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
อ่าก็คือเพิ่งไปแข่งกันมาเลยอันนี้ไปแข่งกันที่ไหนคะจังหวัดอะไร
ครับ ครับผม อ่าอ่าประเทศมาเลเซียครับผม
โอ้โห
ไปแข่ง
มาเลเซียเลยเหรอคือ
ไปแข่งต่างประเทศครับผม
ไหนลองเล่าบรรยากาศซิว่าตอนไปเนี่ยเราไปเก็บตัวยังไงและแข่งแข่งกี่วันอะไรอย่างนี้ไหนลอง
อ่าแข่งแค่วันเดียวครับเก็บเก็บตัวห้าวัน
อ่าแล้วบรรยากาศเพื่อนๆในกองเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ก็เพื่อนก็ friendly ครับเป็นกันเอง
อ่า
แต่ ว่าสื่อสารกับเขาไม่ค่อยไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ครับเขาก็พูดภาษาถิ่นของเขา
อ่า อืมอ่ะเรื่องประกวดเป็นยังไงต่อคะคือเก็บตัวห้าวันเพื่อนๆเขาก็จะพูดภาษาถิ่นเขาคือมีกี่ประเทศที่เราไปกันอะ
ครับผม ใช่ โอ้มีหลายประเทศมากเลยครับ
อืม
มีเนปาล
ค่ะ
อินเดีย
ศรีลังกา
ศรีลังกาออสเตรเลีย้
โอ
ฟิลิปปินส์แล้วก็จีน
อ่า
แล้วก็เวียดนามค่ะ
อาโอเคแล้วพี่อยากรู้แบบนี้ว่าคือเราไปแข่งกันมาน้องๆคือเขาเก่งมากๆนะอายุกันแค่นี้แล้วได้คว้ารางวัลกันมาพี่อยากรู้ว่าเรามีผลงานอะไรอีกไหมฮะ
อ่ามีผลงานภาพยนตร์เรื่องพญานาคครับผม
อา จะฉายแล้วใช่ไหม
จะฉายแล้วครับ
อ่า
วันที่สิบแปดกันยายนนะครับผม
อ่าอย่าลืมไปติด
ทุกโรงทั่วประเทศไทย
ใช่ค่ะ อย่าลืมไปติดตามน้องได้นะคะอ่าแล้วก็ตอนนี้เนี่ยใกล้หมดเวลาของพวกเราแล้ว แต่ว่าขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของผู้สนับสนุนหน่อยดีกว่า และช่วงนี้นะคะ ผู้สนับสนุนเนี่ยสนับสนุนโดย B Herb และกาแฟ B Herb Coffee ค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม B Herb กระปุกแดงแรงฤทธิ์ตัวนี้นะคะ สามารถตอบโจทย์เรื่องปัญหาสุขภาพแบบองค์รวมได้อย่างตรงจุดเลยค่ะ B Herb กระปุกนี้เนี่ยได้รวบรวมเอาสารสกัดจากธรรมชาติและสมุนไพรชั้นดีไว้มากมายถึง แปด ชนิด ที่มีคุณประโยชน์ในการดูแลช่วยบำรุงนะคะ ฟื้นฟูสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรงและดีขึ้นได้ค่ะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ และเหมาะเฉพาะ ขออภัยค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือวัยทองที่มีความเสื่อมถอยของร่างกาย นอกจากนั้นใครที่มีโรคประจำตัวที่ต้องการดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษเนี่ยควรควรทานเลยนะคะ ถ้าสนใจสามารถสั่งซื้อหรือโทรได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือแอดไลน์ บี เฮิร์บ เก้าเก้า นะคะ และอีกตัวหนึ่งเลยค่ะที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือกาแฟ B Herb Coffee กาแฟ B Herb Coffee นะคะ เป็นกาแฟสมุนไพรปรุงสำเร็จชนิดผงนะคะ ที่สามารถดื่มได้ทุกวันนะคะ ทุกที่ทุกเวลาเลย ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ใส่ใจในรูปร่าง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทราน ใช้ครีมเทียมนะคะ น้ำมันรำข้าวที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยรสชาติกลมกล่อมหอมมันเข้มข้น แบบไม่ต้องง้อกาแฟเย็นนมนมข้นหวานเลยค่ะ ใครนะคะที่อยากหุ่นเพรียวรูปร่างดี แบบไม่ต้องอดไม่ต้องออกกำลังกาย แต่สุขภาพยังดีอยู่และผอมได้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ด้วยกาแฟ B Herb Coffee ไอเทมเด็ดเรื่องลดน้ำหนักนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะก็คือหมดเวลาของพวกเราแล้วสามคนนะคะ
ครับผม
ขอขอบคุณน้องแพรไหมและก็น้องแอลมากๆเลย
ครับผมขอบคุณครับ
และอี พี หน้านะคะ กับรายการ GoodTravel เที่ยวไหนดีจะเป็นที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ